สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และชาวลัคนาและราศีธนูทุกท่านคะมาฟังกันค่ะว่าดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมท่านนั้นจะเป็นยังไงบ้างมีโชคมีลาภหรือว่ายังคงมีอุปสรรคอยู่โดยภาพรวมในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ดวงชะตาของท่านถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นหากไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและที่สำคัญทุกสิ่งที่ท่านตั้งใจทำในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยนะคะว่าสุดท้ายแล้วท่านมักจะทำสำเร็จ ยังคงมีเรื่องให้ท่านต้องคิดยังคงมีเรื่องที่ท่านต้องกดดันอยู่บ้างมีปัญหาให้ต้องแก้ไขเป็นระยะระยะ แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นท่านจะรับมือได้แก้ไขกับปัญหาค่อนข้างที่จะเก่งผลงานก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรท่านจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมมีเสน่ห์คนเมตตาดึงดูดคนให้เข้าหาพูดคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีด้วยเอาละมาเจาะลึกด้านการงานของท่านนะคะเป็นอันดับแรกแล้วเดี๋ยวจะไปที่การเงินและโชคลาภค่ะ ช่วงนี้การงานของชาวลัคนาและราศีธนูนะคะ ท่านมีดวงจะได้ย้อนอดีตมีดวงได้ทำงานเก่าๆที่ท่านนั้นเคยทำแต่ว่าไม่ได้ทำมานานบางท่านก็จะมีการนำโปรเจกต์เก่าๆที่ยังทำไม่แล้วเสร็จกลับมาสานต่อทำให้เสร็จมีอะไรให้ท่านทำเพิ่มมากขึ้นมีงานให้ทำมากกว่าช่วงที่ผ่านมาและที่สำคัญไหวพริบและ สติปัญญาเปิดเป็นช่วงที่ท่านจะได้สัมผัสกับงานที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาและราศีธนูท่านใดที่ชอบความท้าทายชอบทำงานไม่ชอบอยู่นิ่งๆท่านจะมีความรู้สึกว่าท่าน มีความสุขกับการทำงานอยากทำงานไม่ค่อยมีอารมณ์เบื่อเซ็งงานเหมือนช่วงที่ผ่านมานั่นก็เป็นเพราะว่าหากการงานติดขัดมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ไว มีการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะจะมีเหตุการณ์ในท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะหากตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามทำได้เลยในช่วงระยะเวลานี้ หากติดขัดมีปัญหาท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือและท่านจะทำสำเร็จช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มและที่สำคัญนะคะไอเดียดีไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือ ยังคงเหนื่อยนะคะขอย้ำเพราะท่านต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน บางท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะแนะนำนะเรื่องบางเรื่องอาจจะยังไม่สำเร็จในครั้งแรกแต่อย่าได้ลดละความพยายามให้ท่านทำซ้ำทำเป็นรอบ2รอบ3เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ การพูดคุยเจรจาต่อรอง บางครั้งท่านจะต้องรอคอยคำตอบอยู่บ้างจะล่าช้าอยู่บ้างแต่สุดท้ายแล้วจะสำเร็จในที่สุดนะคะได้คำตอบที่ดีบางอย่างท่านจะต้องแก้ไขปัญหาก่อนนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จึงจะได้สิ่งนั้นมาฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามหากติดขัดมีปัญหาให้ท่านรีบแก้ไข อย่าได้มองข้ามปัญหาแม้แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆให้ท่านรีบแก้ไข เรื่องราวจะได้ไม่บานปลายข้อดีในช่วงระยะเวลานี้นะคะสิ่งที่ท่านทำ หากท่านทำสำเร็จจะเกิดข่าวดีและสิ่งดีๆเข้ามารายรับเพิ่มขึ้นมีชื่อเสียงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไว้ใจมากขึ้นมีดวงได้ทำงานใหม่ๆซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะท้าทายความสามารถของท่านพอสมควร เป็นงานที่ ละเอียดรอบคอบ และเป็นงานที่ท่านนั้นอยากทำนะคะคือพูดได้ง่ายชาวลัคนาและราศีธนูท่านเป็นคนที่ชอบอะไรที่ท้าทาย นะคะช่วงนี้อะไรใหม่ๆถ้าท่านตั้งใจทำจะสำเร็จในที่สุด บางท่านจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เพื่อที่ว่ามาเสริมศักยภาพในการทำงานของตัวท่านเองนะคะ มีดวงได้ทำงานใหม่ในช่วงระยะเวลานี้และที่สำคัญจะได้ทำงานแทนคนอื่นหรือว่าจะได้แก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำผิดจะได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะได้ ทำงานที่ไม่อยากทำแต่ก็ต้องจำใจทำเพราะเป็นงานที่ท่านไม่สามารถหรือว่า ไม่สามารถปฏิเสธหรือว่าหลีกเลี่ยงได้มีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาหากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำถ้าท่านขนขวายท่านจะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำคนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านบ่อยขึ้นมาทุกรูปแบบทั้งขอความช่วยเหลือด้านการงานและการเงินด้วยโดยภาพรวมงาน ยังคงเหนื่อยแต่ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นจะทำอะไรให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะและให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าได้ประมาททุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้เสมอท่านจะได้ร่วมงานกับคนเก่าๆที่เคยร่วมงานกันมาจะได้พบเจอกับคนเก่าๆที่ท่านไม่ได้เจอมานานนะคะมาที่การเงินของชาวลัคนาและราศีธนูกันบ้างการเงินของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ยังอยู่ในช่วงได้มาจ่ายไปเพราะว่า รายจ่ายยังคงอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ การเงินรั่วไหลข้อดีก็คือว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะหาเงินเก่งท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆหากท่านมีเป้าหมายด้านการเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะด้วยความพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจความที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคท่านจะมีวิธีนำเงินจากตรงนั้นมาได้ในที่สุดไอเดียใหม่ๆด้านการหาเงินจะเข้ามาข้อนี้มีแน่นอนท่านจะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่มีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาสำคัญสำคัญนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งงานบริการในช่วงระยะเวลานี้หรือแม้แต่งานแก้ไขปัญหา รับซ่อม หรือว่ารับเหมาต่อเติมรายรับของท่านจะเข้ามามากกว่าปกติรายรับเข้ามามากกว่าเดือนที่แล้ว ค้าขายในช่วงระยะเวลานี้แนะนำนะคะ อย่าขายแบบเดิมๆ ให้ท่านพลิกแพลงการขายบ้างช่วงนี้หากท่านนะคะพลิกแพลงการขายจัดโปรโมชั่น ลูกค้านั้นจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าและที่สำคัญนะคะสินค้าจะสร้างชื่อ ลูกค้าจะช่วยท่านแชร์เขาจะแนะนำกันปากต่อปาก เป็นช่วงที่ท่านนั้นมีเสน่ห์นะคะ หน้าตาชวนมองยิ้มแย้มแจ่มใส อย่าหน้าบึ้งหน้างอ สร้างความประทับใจ ยิ้มแย้มต้อนรับลูกค้าไม่ว่าท่านจะเหนื่อยแค่ไหนขอให้ท่านเก็บเอาไว้อย่าหน้าบึ้งเด็ดขาดพูดจาดีๆกับลูกค้าเพราะว่าเขานำเงินมาให้ นะคะ รับรองค่ะว่าลูกค้าจะช่วยท่านเต็มที่ถึงสินค้าท่านเขาไม่อยากจะซื้อแต่เขาจะช่วยเหลืออุดหนุนท่านนะคะเพราะว่าบางครั้งนะคะสินค้าที่ท่านขายอาจจะไม่ตรงกับการสินค้าที่เขาต้องการแต่เขาจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าและเขาจะช่วยท่านแชร์เพราะเกิดจากความที่ว่าประทับใจในการบริการของท่านช่วงนี้คนเมตตาลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าท่านดีขึ้นขอเพียงอย่างเดียวให้ท่านนั้นพลิกแพลงการขายปรับเปลี่ยนการขายนะคะสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำช่วงนี้ท่านจะมีคนช่วยเหลือด้านการเงินหมุนเงินได้คล่องขึ้นมีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้และจะเป็นสิ่งของที่ท่านพึงพอใจท่านจะสบายใจเรื่องเงินเงินทองทองหมุนเงินได้มีกินมีใช้ท่านจะสัมผัสได้เลยว่าในช่วงนี้ท่านนั้นมีเงินใช้จ่ายมากกว่าช่วงที่ผ่านมาอยากกินอะไรก็ได้กินอยากจะนำเงินไปใช้จ่ายส่วนใดท่านก็ได้ใช้และจะมีใครบางคนช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายทีนี้ก็มาฟังรายจ่ายของท่านกันบ้างนะคะ รายจ่ายของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ รายจ่ายส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายจุกจิกไม่ค่อยมีรายจ่ายแบบจำนวนทีละเยอะๆนะคะ มีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา แต่ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ท่านสามารถจ่ายได้ รายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางออกงานสังคมพบปะผู้คนจะเพิ่มขึ้น ช่วงนี้จะมีเรื่องคาดไม่ถึงเข้ามา เงินกำลังจะขาดมือก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นได้เงินนะคะ อาจจะเป็นการขอกู้ยืมหรือว่าอยู่ๆก็ได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ มีกินมีใช้ค่ะ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าได้ประมาทในการใช้จ่ายก็พอนะคะ ให้คิดก่อนใช้เสมอ เอาล่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะถูกชะตาอยากพูดคุยด้วยหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาแน่นอนสำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ชีวิตคู่ถือว่าไปเรื่อยๆ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ในบางเรื่อง แต่ว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนักนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างยุ่งเรื่องส่วนตัวทั้งคู่ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้หากท่านนะคะมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับศาสนานะคะ เช่น ซ่อม สร้าง หรือว่าบริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์ บริจาคค่าน้ำค่าไฟ เติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะ และ ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วย และไม่มีคนดูแล หรือ บริจาค อุปกรณ์ทางการแพทย์ บริจาคโลหิตก็ได้ค่ะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและราศีธนูทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนาค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ